อ่ะลิงก์ด้านล่างเลยนะคะลิงก์ด้านล่างเลย รัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่16มิถุนายนนี้นะคะตัวที่ชอบนะคะ ใน LINE แอดเนี่ยนะคะส่งไปให้กันไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเช้านี้นะคะวันนี้เนี่ยจะมาแบ่งปันกัน ไอติมฟันที่เลข8ทุกคนค่ะงวดวันที่1งวดวันที่16มิถุนายนปี2567นี้วันที่16นี้กลางเดือนนี้ไอติมฟันที่เลข8นะคะงวดนี้ขออนุญาตเคาะที่เลข8ซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติด8นะคะเพราะ8มีแนวโน้มมาสูงมากๆนะคะในงวดนี้8มีโอกาสมาสูงมากๆนะคะมีโอกาสมาแบบเกือบ 100% เลยนะคะแต่ถ้าให้ตัวเองฟันก็คือ 800% มาแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาว่ากันว่ามี8อะไรบ้างนะคะอ่ะเพิ่มก่อนนะคะชอบ8พอดีเลยใช่ไหมคะ คำนวณได้ตัววินก็คือเด่น8รอง9นะคะแต่9เนี่ยมันอาจจะมาแบบหลายๆงวดติดละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่จะมาหรือไม่มาเป็นไปได้สูงมากๆเท่าๆกันเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันนะคะแต่คือในความคิดของไอติมแล้วคือ9อาจจะไปแล้วมาวางอีกแล้วนะคะบล็อกยุทธหนึ่งก็ไปอีกยุทธหนึ่งนะคะอุ้ยขยันจังเลยนะคะ นะคะ แฟนเพจของไอติมเขาดูออกแล้วค่ะนะคะว่า ชื่อเฟซปลอมๆมาเนี่ยนะคะเป็นมิจฉาชีพนะคะแต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องบล็อกไว้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้มันแบบว่ามาป่วนเราในไลฟ์สดหรือในหน้าเพจเรานะคะอ่ะงวดนี้วันที่16มิถุนายนนี้ชอบที่เลข8ฟันที่เลข8นะคะ ประกบกับตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมาวางแล้วอ่ะทุกคนค่ะ เหลือเงินอยู่120 บาทจะซื้อ lottery สักใบหนึ่งจะเอาตัวเลขไหนดี มาดูกันนะคะ ไอติมขออนุญาตเคาะและฟันฟันและเคาะนะคะ เคาะและฟันฟันและเคาะเคาะที่ แป๊บหนึ่งเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ปล่อยจอยค่ะนะคะเราปล่อยจอยนะคะเราปล่อยจอยให้กับมิจฉาชีพทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะคะ80 81 87และ89 4ทั้งหมด4ตัวนี้ทุกคนแคปหน้าจอ นะคะใบแดงนี้ได้กันหมดแล้วเนาะ นะคะใบแดงนี้ได้กันหมดแล้วนะคะเราจะปล่อยจอยให้กับมิจฉาชีพมาวางนะคะมาวางลิงก์ตรงนี้นะคะโอเค นะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะดูดคลิปเราไปดูดไลฟ์สดเราไปแล้วไปวางในช่องมันเพจมันมัน พอกูไม่บล็อกมันก็วางเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกมันก่อนขออนุญาตบล็อกมันก่อนนะคะอีพวกเปรตนะคะ พอกูไม่บล็อกมันก็ได้ใจมากเลยนะคะอีพวกมิจฉาชีพ กูบล็อกก่อนนะคะโอเค แป๊บหนึ่งนะพอไม่บล็อกปุ๊บได้ใจจ้ะ แหมตอบทุกคอมเมนต์จ้ะเนาะ ใส่ใจดูแลแฟนเพจดุจญาติมิตรจ้ะนะคะ อ่ะ8081 8789นะคะ8081 8789ตัวที่จะเคาะตัวที่จะฟันตัวที่จะฟาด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  มีเงินอยู่120บาทนะคะเพราะว่ามี80บาทอาจจะซื้อ8ไม่ได้นะคะเพราะว่า8มันอาจจะเพิ่มราคา8มันอาจจะพุ่งกระโดดไปอยู่ที่ใบละ120บาทอย่างต่ำ มี120บาทเท่านั้นถึงจะซื้อ lottery ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเคาะไปที่80นะคะ มี80บาทซื้อ8ได้ไหม มันซื้อไม่ได้ หรือมันอาจจะซื้อได้ก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็พูดเผื่อไว้เลยนะคะเผื่อค่าน้ำมูกน้ำมันเผื่ออะไรด้วยนะคะจริงๆมันก็ใบละ80บาทนั่นแหละเธอนะคะ ใบละ80บาทนะคะ ใบละ80บาทนะคะเคาะที่ตัวไหนคะเคาะฟันเลข80ไปหนักๆเลยค่ะ เคาะ80ไปหนักๆเลยค่ะ980 981 987สำหรับ3ตัวนี้ตัวที่จะวัดดวงของเราเลยนะคะไอ้พวกเปรตเนาะ นะคะ980ทุกคนค่ะเราจะต้องเคาะกันที่ตรงนี้ถ้ามีเงินติดตัวอยู่50บาทจะซื้ออะไรดีคะบนล่างกลับ เยี่ยมมี่มาอีกแล้วนะคะเยี่ยมมี่มาอีกแล้ว นะคะเธอนี่มิจฉาชีพชื่อเฟซเอมี่เอมี่เนี่ยนะคะภาษาอังกฤษนะเธอคลิกเข้าไปได้เลยไปอยู่ลิงก์มิจฉาชีพเลยนะคะ8081 8789นะคะ8081 87และ89นะคะ ฟาดไปเลยค่ะ8นะคะ80อัด80 980นะคะ ซื้อไปเลยนะคะมีเงินอยู่50บาทจะซื้อตัวไหนดีบนล่างกลับซื้อ8008บนล่างกลับค่ะ มีเงินอยู่100จะซื้ออะไรดีคะบนล่างกลับนะคะ8008บนล่างกลับ นะคะแต่ถ้าใครที่มีอยู่1,000ก็กระจายซื้อไป นะคะอย่าไปเจาะไปจงมันนะให้ตัวไหนก็ซื้อให้ครบนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบเล่นรูดเราก็รูดไปเลยค่ะ80ยัน89ไปเลยนะคะเพราะว่างวดนี้เด่น8แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะ เด่น8แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ นะคะนี่เลยนะคะ นี่ พี่วอลแวนนะเนี่ยที่สมัครเฟซปลอมมา อันนี้เนี่ยพี่วอลแวนหรือเปล่า 80 81 87 89ทุกคนแคปหน้าจอนะแล้วก็ใครที่กลับมาดูย้อนหลังนะคะอยากจะเข้ากลุ่มก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปได้เลยไปอยู่ในกลุ่มได้เลยนะคะเราจะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเพราะมิจฉาชีพมันทำงานหนักมากดู เลยนะคะมิจฉาชีพนะคะอ่ะเรามาบอกกันแค่นี้ส่วนวันที่14ก็คือวันศุกร์ก็คือวันที่14นะคะเดี๋ยวจะทำการจุดธูปเลขรัฐบาลไทย เตรียมตัว จ้องไว้ที่หน้าไลฟ์สดหน้าแฟนเพจให้ดี เพราะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่หน้าไลฟ์สดนะคะแฟนเพจตรงนี้เลยนะคะกับการจุดธูปวันที่14เพราะวันจันทร์อังคารพุธนี้เดี๋ยวไอติมขอ อนุญาต ไปปฏิบัติธรรม นะคะสร้างเสริมสร้างบารมีก่อน นะคะปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็จะอยู่ในศีลในธรรมก่อนนะคะเพื่อเสริมสร้างคลื่นพลังบุญของตัวเองให้ตัวเองมีพลังบุญที่ดีขึ้นนะคะเมื่อเรามีพลังบุญดีขึ้นปุ๊บ เราพูดตัวเลขไหนก็เป็นเงินเป็นทอง เราพูดตัวเลขไหนก็นำพาให้ทุกคนมีโชคมีลาภ นะคะแต่ถ้าคลื่นพลังบุญเราหมดปุ๊บอย่างเงี้ย มันไม่มีเสียงมันไม่มีคลื่นนะคะมันไม่มีคลื่นพลังบุญมันก็กลายเป็นว่าเราก็จะพากันตุยนึกออกไหมฮะตัวเลขไหนเราก็จะพากันตุยนะคะแต่ถ้ายิงธนูนะคะเพราะฉะนั้นก็คือขออนุญาตนะคะวันจันทร์อังคารพุธนี้ไปเติมคลื่นพลังบุญก่อนให้กับตัวเราเองนะคะแล้วก็มาเผื่อแผ่กับทุกคนนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะทุกคนค่ะฝากด้วยสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะคะเพื่อเสริมสร้างให้กับตัวเราเองนะคะเทวดาประจำตัวเราจะได้ so happy กับชีวิตเรานะคะอ่ะโอเคนะคะพรุ่งนี้มีลาวให้ลิงก์ด้านล่างเลยไปเอาได้เลยนะคะโอเคนะทุกคนนะคะเอาบุญมาฝากกันท่านใดที่กลับมาดู ก็มาดูย้อนหลังได้นะคะไลฟ์สดรัฐบาลไทยไม่ได้ลบนะคะก็มาดูได้ตลอดเลยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับไลฟ์สดนี้ด้วยทุกคนนะคะค่ำคืนนี้ลาไปแล้วราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ